ในจังหวะระดับกลางนะครับไม่ถึงกับเร็วนะครับ ด้วยจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับเป็นจังหวัดที่มี บทเพลงนะครับค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะเพลงกันตรึมสุรินทร์ของเราแท้ๆนะครับนั้นมีมากถึง300บทเพลงนะครับสามารถนำดึงมาใช้นะครับประกอบในการบรรเลงและร้องรำได้อย่าง สนุกสนานนะครับซึ่งเป็นมรดกของชาวสุรินทร์ของเราจริงๆนะครับ ครับสำหรับบทเพลงนี้ก็คือเพลงเรื่องกระโนบติงตองนะครับคำว่ากระโนบติงตองนั้นหมายความถึงนะครับตั๊กแตนตำข้าวนะครับหรือในภาษาสุรินทร์บางครั้งก็อาจจะเรียกว่ากระโนบเซหรือกระโนบเสรนะครับซึ่งตั๊กแตนตัวนี้นะครับจะมีลักษณะพิเศษก็คือจะยกมือนะครับแล้วก็ มีการโยกย้ายซ้ายขวาไปตลอดเวลานะครับซึ่งบรมครูของเรานะครับนั่นคือคุณครูเต็นกาการดีและคุณครูเฮือนตรงศูนย์ดีนะครับท่านก็ได้ไปนะครับศึกษานะครับแล้วก็เรียนแบบท่ารำนะครับเรียกว่าระบำกระนบติงตองหรือนะครับระบำตั๊กแตนตำข้าวเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์จริงๆนะคะสำหรับกนกติงตองนะคะซึ่งเป็นท่ารำที่แปลกนะคะสำหรับ ผู้ที่อยู่จังหวัดอื่นๆนะคะจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ชมนะคะ
ใช่ครับ ได้ชม ครับก็ต่อด้วยวงดนตรีกันตรึมแบบสนุกสนานนะครับเป็นอีกจังหวะนะครับหนึ่งที่ต้องใช้คำว่าเงียบนะครับเงียบสุรินทร์ก็เรียกว่าเงียบนะครับคือหมายถึง <laughs> สนุกเงียบนะฮะกระชับโอเคนะครับอีกอย่างว่านะครับ <laughs> นะครับเงียบนะครับจังหวะเงียบนะครับก็คือหมายถึงจังหวะที่กระชับสนุกสนานนะครับต้องยอมรับว่าสุรินทร์เรานั้น มีความหลากหลายนะครับในเรื่องวัฒนธรรมนะครับหลายอย่างก็รับต่อทอดมาจากชาวไทยเชื้อสายลาวเชื้อสายกุยด้วยนะครับเอามาผสมปะปนใช่ครับสามเผ่านะครับเป็นเขาเรียกว่าวัฒนธรรมร่วมนะครับสุรินทร์เราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ยังมีความสุขนะฮะ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าสามเผ่านะคะของสุรินทร์เรา ค่ะ แล้วก็ยังมีพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะก็
ใช่ครับ
มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะคะ
ครับ ซึ่งวงกันตรึมนี้ก็นอกจากจะมีเล่นที่บ้านเราแล้วนะครับก็ยังมีเล่นที่ ประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับในส่วนของจังหวัดที่ติดกับสุรินทร์เรานะครับถ้าท่านได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมก็จะได้รับฟังนะครับวงดนตรีคล้ายๆเราเลยนะครับ
ค่ะเป็นวัฒนธรรมของอีสานใต้นะคะ
เป็นอีสานใต้จริงๆเลยครับแท้ๆเลย
การตรึมนี้ถ้าจังหวะเร็วนี่ก็คือเป็นลักษณะของการละเล่น เพื่อผ่อนคลายจากการทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับจังหวะเร็วนะครับก็คือผ่อนคลายสนุกสนานหรือถ้าเป็น สมัยโบราณนะครับจังหวะเร็วจังหวะเงียบเนี่ยเขาจะอยู่ในพิธีเข้าทรงฮะ เข้าทรงครับปีเขาเรียกว่าลิงมะมดครับเล่นแม่มดแม่หมอนะครับหรือบรรโจรมะมดเนี่ยโอ้โหนะครับถ้าคุณครูได้เคยมีโอกาสได้พบแล้วจะเห็นโอ้โหสนุกมากครับแล้วก็จังหวะนี้เงียบนะครับเงียบเลยนะครับรู้แต่ว่าใครไปนั่งดูนี่ต้องลุกรำด้วยเลยนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าพิธีกรรมสำคัญนะครับตามความเชื่อของชาวสุรินทร์นะเมื่อก่อนไม่มีโรงพยาบาลนะฮะเมื่อก่อนไม่มีโรงพยาบาลใช่ครับใช้วิธีดนตรีบำบัด
ค่ะ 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 เป็นวิธี รักษา นะคะ
ครับใช่ครับใช้ดนตรีกันตรึมนี่แหละครับ
เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่ง